وقالوا يا صالح.
เออ وقالوا يا صالح
วะกาลูยาศอลิฮุตินันเด้อ
อืม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะกาลูยาศอลิฮุตินาบิมาตะอิดุนาอินกุนตะมินัลมุรสลีนบิสมิลลาห์ Dan kata mereka itu pula และก็พวกนั้นได้พูดล่ะพวก อุมมัตนบีศอเลห์ เฮศอเลห์ มันว่าเฮศอเลห์ bawa datang olehmu akan kami คุณจงพามาให้พวกเราคุณจงพามายังพวกเราเฮศอเลห์ Dengan barang yang engkau janji kami ด้วยสิ่งที่ คุณนั้นสัญญาให้กับเรา สิ่งที่คุณสัญญากับเราเด็กๆพามาเลย ไหนล่ะ daripada azab จากอาซับไหนล่ะ คุณสัญญาว่าถ้าหากว่าไม่อีมันกับคุณจะต้องถูกอาซับพามาเลยอาซับ ออมท่าเนาะ
อืม
Jika ada engkau itu daripada jumlah orang yang jadi rasul ถ้าหากว่ายังและคุณนั้นจากกลุ่มของคนที่เป็นรอซูลแล้วพามาเลยอาซาบ เราไม่แค่เราไม่กลัวมันนะ
อืม อืม
Dengan sebenar ถ้าคุณเป็นรอซูลด้วยจริงๆแล้วคุณพามาเลยอาซาบพามาเลยความทรมาน อ่านะการลงโทษ อย่าเป็นปันปือพามา
พระมือขึ้นไปแล้ว
อะไรวะ
มันพลามือขึ้นไปแล้ว
ท่าท่า
อืม
นั่นแหละแสดงว่ามัน มันกล่าวนั้น
กล่าวนั้น
Adalah sembelih nako hari Arba. Yang le seleh ut dia ni วันที่วันพุธ อ่าภาษาในพบละไหม อ่าน่าเจ็ดสิบหกตัดที่สองนับแต่ต่ำ ยังและการสละอูดเดียวนี้วันวันพุธ Maka kata Nabi Saleh ah subuh esok muka kamu kuning. และนบีซอเลห์บอกว่า อ่าพยายามซุบุฮ์ต่อปลูกนี้หน้าของพวกเจ้านี่จงเหลือง พวกเจ้าจะต้องหน้าเหลืองพวกที่สละอูด Kemudian subuh Jumaat muka kamu merah. หลังจากนั้นวัน อ่าซุบุฮ์ของวันศุกร์เดียวนี่หน้าของพวกเจ้าในต้องแดง อ่านะ
แล้วคนที่ได้
อ่านะ
งานไหน
หน้าของเจ้าแดงวัน วันศุกร์ Kemudian subuh Sabtu หลังจากนั้นซุบุฮ์ของวันเสาร์นั้น
งานได้
muka kamu hitam หน้าของพวกเจ้าจะดำ
อืม
นบีศอเลห์บอก นะพวกนั้นให้นบีซอเลห์พามาอาซับนั่นเนาะนบีซอเลห์บอกปานนั้นดอกบอกเอาเลยกูไม่ต้องพาอาซับอะไรมาเลยนะให้มึงระวังไว้ให้ดีว่านะนะวันพุธเดียวนี่ให้มึงใส่แหละถึงซุโบของตัวผูกมันหน้าของเจ้านั้นว่าพวกเจ้าน่ะต้องสีเหลืองหลังจากนั้นซุโบของวันศุกร์นะนะหน้าของพวกเจ้าเป็นสีแดงหลังจากนั้นซุโบของวันเสาร์หน้าของพวกเจ้าเป็นสีดำนั่นไม่ได้ลงอาซับได้ที่นั่นเนาะ
อืม
ไอ้หน้าเป็นสีดอกมาก็แต่แต่กล่าวซุโบคอมิสมันมันทะเลวันพุธนะพอถึงวักตุซุโบวันพฤหัส kuning muka mereka itu เหลืองเลยหน้าของพวกนั้นหน้าหน้าเหลืองเหลืองเลยหน้าเหลือง
อืม
Maka yakin mereka itu akan azab ด้วยพวกนั้นyakin ว่าถูกอาซับแล้วเรา
อืม
อ่าถูกอาซับแล้ว Kemudian subuh Jumat merah หลังจากนั้นอ่าซุโบของวันศุกร์เดียวหน้าแดงอ่านะ Maka pertama takut mereka itu ยัดคอยเพิ่มความกลัวเลยที่นั่นมากลัวตอนนั้น
อืม
อ่านะว่าคนที่ว่าไปกลัวตอนตอนมาลาอิกะฮ์เช็คชีวิตหรือว่าไปกลัวตอนมาลาอิกะฮ์มุนกัรนากีรมาถามมาเลยกลัวทำอะไรเลยนะ
อืม
อ่านะถ้าไปกลัวตอนนั้นเลยพอไอ้ซุโบของวันศุกร์นั้นหน้าแดงปล่อยเพิ่มความกลัวที่นั่น Kemudian hari Sabtu หลังจากนั้นวันเสาร์ hitam หน้าดำที่นั่น Maka bersiap mereka itu bagi kebinasaan เลยพวกเขาเตรียมตัวเพื่อการพินาศเตรียมตัวเพื่อความตายที่นั่นเราว่าเราไปไม่รอดที่แล้วต้องตายอยู่แล้วนะเตรียมตัวที่นั่น Maka subuh Ahad kapan diri mereka itu ดังนั้นซุโบของวันอาทิตย์พวกเขาห่อตัวเองเราต้องตายอยู่แล้วเนาะก็ถึงตายหมดใครจะห่อล่ะต้องลงต่างคนต่างห่อตัวเอง
อืม
อ่านะห่ออ่านะ Kapan diri mereka itu พวกเขาห่อตัวเอง Dan pagi dan pakai bau-bauan orang mati และก็ใช้เครื่องหอมของคนตายทำเองเรากิเลสอ่ะ
อืม
เรียกว่าได้เห็นกว่าก็ทำกับเราทำชุดของคนตายถึงเราวันนี้เนี่ยว่าแต่ไรบางคนนะไปเรื่องมายันนะเมียโยบานอ่าได้กินกำยานสักปังป่อนปาน
อืม
เนาะอ่าใช่แล้วมากลัวอ่ากลัวนะได้กินกำยานอ่านะถึงนี้เขาตัวเองแหละก็ใส่อ่าเครื่องหอมของคนตาย Dalam diri masing-masing ke bumi อ่านะ แล้วก็ทิ้งตัวเองต่างคนต่างทิ้งตัวเองลงพื้น ไม่รู้แล้วใครจีโดดใครเอาหัวลงใครเอาตีนลงอะไรก็ไม่ว่าคางโครงลง อ่านะ maka tak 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 kalau keras panas duha ดังนั้นในลักษณะที่ว่ามันแรงความร้อนของวักตุดูฮานะ วักตุดูฮาหรือว่าตั้งที่ที่แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดนั้นวักตุดูฮาเป็น อ่านะ ในเมื่อมันร้อน มันแรงความร้อนวักตุดูฮานะ datang sayhah azimah เกิดได้เกิด ได้มาและไซฮะอาซีมะ มันไซฮะอาซีมะมันพวกพามาแล้วนี่คือ suara jerekah yang deras เสียงตวาดที่รุนแรง เสียงวาดที่รุนแรงรุนแรง daripada langit มาจากฟ้า เสียงนั้นมาจากฟ้า อ่านะ dan suara lintas และเสียงของฟ้าผ่า Dan segala suara dalam bumi และทั้งหมดเสียง ในแผ่นดิน ได้ยินหมดบนนั้นได้ยินเสียงตั้งเสียง อ่า เสียงตวาดมั่ง ได้ยินเสียงฟ้าผ่ามั่งได้ยินเสียงในแผ่นดินไม่รู้เสียงอะไรได้ Dengan gerak gempa yang keras นะด้วยความ สะเทือนเลือนลันเทแรง Mati sekalian mereka itu พวกนั้นตายชาติเลยฮะนั่นแหละ
มามามาคนนั่นแหละ
อุมัรของนบีเอิญ อุมัรของนบีเอิญถ้าหากว่า อ่านะไม่ตามนบีถ้าหากว่า อ่านะไม่อิมันเลยกันนี่เลย
เนื้อ
ผลลัพธ์จะเป็นปนี
พ่อเนื้อ
อ่านะ
ของลงสุดบางคน
อ่าแต่อุมัรนบีเราไม่ นะแต่จริงถ้าคิดมาแล้วมันนักคนที่ดื้อนะมันนัก คนที่ไม่อิมันกับนบี นะแต่ท่านไม่ทำท่านให้เกียรติกับนบี นะเราเป็นอุมัรของนบีเราก็พลอยได้รับเกียรติมากัน เป็นอุมัรคนใหญ่คนโตก็เราก็พลอยมีเกียรติไปกัน อ่านะ Ada pun anak nakah itu อ่าสำหรับลูกอูฐนั่นแหละ ของอูฐมันสองตัวแม่ลูกนะเนาะ นะนะออกมาจาก ลูกควนหรือออกจากลูกก้อนหิน Lari pergi kepada batu yang keluar ibunya. Terbuka ia masuk dalamnya. ลูกอูฐนั่นก็ วิ่งไปยังก้อนหินที่ว่าแม่ของมันออกมานั่นแหละ ของแต่ก่อนนบีศอเลห์ประกาศศาสนาแหละพวกนู้นว่าไม่เชื่อพวกนู้นไม่เชื่อมันว่าถ้าว่าคุณเป็นรอซูลจริงนะให้อูฐออกมาจากก้อนหิน อ่านะถ้าไม่อูฐออกมาจากก้อนหินเลยดิ เลยนบีศอเลห์ก็บอกโอ้ นะอ่าอูฐออกมาจากก้อนหินจริงๆแล้วพวกนู้นก็ยังไม่เชื่อเลยดาวอันนี้เลย อ่านะ เลย พอนั้นอ่าพออูฐเกิดมาก็อูฐก็มันต้องกินยากินน้ำมากัน ก็พอกินยากินน้ำพลัดวันกันเลย วันไหนที่อูฐกินอ่าคนไม่ได้กินวันไหนที่คนกินอูฐไม่ได้กินแต่วันที่ว่าอูฐกินน้ำคนไม่ได้กินน้ำนั้นให้คนมากินนมอูฐ แสดงว่ากำไรอยู่แล้วคนนั้นไปกินนมอูฐในวันที่ไม่ไม่ไม่ได้กินน้ำ
อืม
อ่านะแต่อูฐมาในวันที่มันอดก็อดไปเลยไม่ได้กินนมเคย อ่านะตกลงนบีศอเลห์ทำไมฆ่ามันฆ่า อ่านี่แหละ พวกฆ่าฆ่าอูฐนี่แหละเรื่อง นะนะ เลย อ่าแม่แม่มันก็เพราะว่าออกมาจากก้อนหินก็เกิดลูกของคนเกิดลูกมากันในตอนที่ว่า อ่าพวกนั้นตายนี่ก็ อ่านะลูกอูฐก็เล่นลบเข้าไปในก้อนหิน นะ Lari anak nakal itu lari pergi kepada batu yang keluar ibunya terbuka ya. นะลูกอูฐก็ อ่านะ เล่นไปยังก้อนหินที่แม่ของมันออกมา หินที่ว่าแม่ของมันออกมาจากก้อนไหนมันก็เล่นเข้ามาในก้อนนั้น อ่านะ terbuka ia ia batu อ่านะก้อนหินก็เปิดออกมา masuk dalamnya อ่านะลูกอูฐก็เข้าไปในก้อนหินที่เปิดนั่นแหละ นะ maka tertutup ia เลยก้อนหินก็ปิด อ่านะ ปิดลูกอูฐอยู่ในก้อนหิน อ่านั่นคืองานของอัลลอฮ์นี่นะ Firman-nya Allah Ta'ala wa nah fa'akhadh fa'akhazat humur rajfah fa'akhazat humur rajfah maka ambil akan mereka itu oleh gerak gempa yang kuat. เลยได้เอาพวกนั้นคือเอาชีวิตพวกนั้นโดยความโดยการเคลื่อนไหว สั่นสะเทือนที่รุนแรง daripada bumi จากพื้นดิน dan suara yang deras daripada langit และก็เสียงที่แรงจากฟ้ามาจากฟ้า
อืม
อ่านะ บางแห่งบอกว่า เสียงตัววาดของจิบราอิล จิบราอิลตัววาดผู้แตกใต้ชัด
อืม
อ่านะ เวอร์เขาบอกของดีไม่ได้ยิน ไม่ตาม fa asbahu fi darihim jathimin maka jadilah mereka itu เลยก็เป็นแล้วพวกนั้นนั้น pada kampung mereka itu ในบ้านของพวกเขา mati sekalian ตายทั้งหมดเลย
อืม
Ter ที่รับ นอนฟัมอยู่
อืม
อ่านะ terterap นอนฟัมอยู่ Fatawalla anhum maka berpaling Nabi Saleh daripada mereka itu เลยนบี Saleh ก็ฟันจากพวกนั้น ตายอยู่นั่น Kemudian daripada mati mereka itu หลังจากพวกนั้นตาย Waqala dan berkata ha, khitab kepada jasad-jasad yang mati และนบีซอเลห์กล่าว berkata ke Nabi Saleh khitab kepada jasad-jasad yang mati ได้เลี้ยงกับร่างที่ตายร่างของพวกที่ไม่เชื่อ นะที่ตอนลงโทษ นะที่นอนความตายนั้นนบีซอเลห์เลี้ยงเพื่ออะไร Seperti khitab Rasulullah kepada kafir Quraisy, เหมือนอย่างกับ Rasulullah ได้พูดกับกาเฟรกุเรช yang mati di Badar ที่ตายใน สนามรบบาดัร Rasulullah ก็ เลี้ยงกับพวกกาเฟรที่ตายในสนามรบบาดัรเหมือนกันนบีศอเลห์ก็เลี้ยงกับพวกที่กาเฟรที่ไม่ตามมันที่ไม่เชื่อกับมันเหมือนกันเลี้ยงว่าเพื่ออะไรยากอมีเฮกอมกูเฮฝากพวกของฉัน Laqad uballighukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbunan nasihin. Sungguhnya telah aku persampaikan kamu risalat Tuhanku. แต่จริงฉันได้เผยแผ่ไปยังพวกเจ้านั้นกฎหมาย Tuhan ของฉันฉันได้เผยแผ่ไปยังอ่าไปยังพวกเจ้าแล้ว Dan aku nasihat bagi kamu และฉันตักเตือนพวกเจ้าแล้ว Dan tetapi kamu tiada kasih แต่ว่าพวกเจ้าไม่รัก Dan tidak ikut และไม่ตาม akan orang yang menasihat กับคนที่ตักเตือน Jadi kamu binasa เป็นว่าพวกเจ้าน่ะเสียหาย พินาศหมดเลย Dan jika kamu ikut kamu dapat selamat dunia akhirat และถ้ากับพวกเจ้าตาม นะคำเตือนของฉัน นะพวกเจ้าจะได้รับความปลอดภัยทั้งดุนยาและทั้งอาคิเราะห์ นั่นคือนบีซอเลห์ได้พูดพนันกับพวก ถึงเรามาคิด นั่นก็คือ นะ เราเป็นอุมัตของนบีเรานี้เป็นอุมัตที่โชคดีที่สุด นะ ได้แหละที่แรกว่า อ่าใครจะเป็นกาเฟร ใครจะอีมัน นะ Tuhan ไม่ลงกับเราพนันไง อ่านะใครตาม ใครไม่ตามก็ท่านไม่ลงกับเรา อ่านะ นี่ถ้าหากว่าอุมัตนบีก่อนๆพอไม่ตามกันนั้น ตายชาติอะไร ตายแล้วอ่าบุญยอนี่ยังว่าทุกอาซับแล้ว ลงไปที่กุโบเลยลงตรงปรังมาชัดหรือว่าในอ่าสวรรค์ในนรก นะมันจะมีในนรก พวกที่ตามก็อยากเข้าสวรรค์พวกที่ไม่ตามก็ อ่าลงนรก อ่านะ กิซอโลดนี่ประวัตินบีโลด อ่า ใครอยากรู้ประวัตินบีก็ นะมาแล้วเนาะมาได้แล้วสิหาคนก็ไม่ได้ นะไม่ได้สิหาคนก็ดีคนเดียวก็ได้ได้ไม่ใครมานะใครมาสักคนก็ได้นี่คือแต่ถ้าไม่ใครมาสักคนไม่อัน ไม่ใครมาสักคนกิซอโลดวัลลอฮุอาลัม شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله.
الحمد لله.